ตามเลยนะคะ ขนมจีนแม่มาลานี่จะให้ดูมีอะไรมั่งดูเลยนะคะท่านผู้ชม นี่แกงไก่แกงเขียวหวานนะนี่อร่อยแซ่บ แซ่บสุดยอดเลยค่ะ นี่ แล้วก็มีทั้งหมดสามอย่างนะคะ อ่า อันนี้คือแกงป่านะคะ แกงป่าเข้มข้น แซ่บหลายเด้ออ่า อันนี้กะทินะคะกะทิโอ้โหหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ นี่กะทิขนมจีนแม่มาลานะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ของฝาก นี่ คนกำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมนะคะ ทยอยกันมาเรื่อยๆอ่า นี่กำลังนั่งทานกันอยู่เลยนะครับ นะคะ นี่ ตอนนี้ฝนฟ้าก็ตกอยู่นะคะ ตลาดเท่งเถิดเทิงนะครับวินเทจ อ่า เห็นไหม ร้านขนมจีนแม่มาลา อืม อืม นี่ของฝากนะคะ ชุดละห้าสิบห้าค่ะ นี่น้ำพริกแจ่วบองไม่ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำพริกแจ่วบองแม่มาลาค่ะ อืม นะคะ แล้วก็ผัดไทยเท่งเถิดเทิง อ่าดูเลยค่ะ ผัดไทยเท่งเถิดเทิงนะคะ อืม จะก๋วยจั๊บยวนเราก็มีนะนะคะ เดี๋ยวติดตามได้เลยฮะ ในช่องของเป้ยขนมจีนแม่มาลานะคะ อย่าลืมนะคะ